โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมนะรายการ Mega Channel นะครับ กับเกม Swordigo อะไรสักอย่างเนี่ยครับผม มา ผมได้เริ่มเล่นเอาไว้ก่อนแล้วนะ แต่ว่าผมจะเอา New Game แล้วกัน โอเค นี่ก็จะเป็นฉากเกม สุดลูกหูลูกตาครับผม อ่า ไปเรื่อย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  เป็นอะไรที่นานมาก ตอนแรกผมเล่นผมยังอะไรวะเนี่ย แต่มันก็เป็นเกมที่แบบเล่นพอคลายเครียดได้ครับผม นี่ก็บ้านเรานะ อ่า เข้าไปในบ้าน ก็จะเห็นเรานอนอยู่นะครับ อะไร อะไร for right เขาบอกว่าฝันเห็นอะไรก็ไม่รู้ครับผม โอเคครับผม โทษนะครับ นี่ ถ้ามันมีขึ้นอะไร อ้าว ไม่มีขึ้นนะ อ๋อ What are you up What are you doing โอ้ ช่างมันครับ ขี้เกียจอ่าน อ่า ก็มีคนหัวแดงเดินมานะผม Hey this good that you Hey <coughs> บลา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 อ้าว โยนดาบ โยนดาบให้เราครับ อ่า เราก็จะได้ดาบ Good get item sword กดนี้สองครั้งก็จะเป็นงานกระโดดสองสเต็ป สองสเต็ปนะครับผม อ่า เราก็ไปตามทางนี้เลยนะครับผม อุ้ย ผี เอ้ย ปีศาจ ปีศาจครับผม ปีศาจ ปีศาจ อ้าว เชี่ย อ้าว เกมนี้มี มีคำหยาบด้วยครับผม เออ ฮะ เชี่ย เชี่ย เอ้ย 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 ฟันมั่วหมด เออเออ เชี่ย โอ้ย เออ อ่ะ เฮ้อ เออนี่เชี่ย เออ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 กูกดโอดผิด เออเอออ๋อมีทางขึ้นข้างบนอยู่นี่หว่า หลอด ไอ้ที่เป็นรูปหัวใจสามดวงนี่ก็คือชีวิตเรานะผม เป็นชีวิต ของเรานะผม เชื่อ เฮ้ยฮึบอ๋อเฮ้ยเออว้าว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  ว้าวว้าวว้าวใจเย็นใจเย็น อ้าวใครมานอนแม่ตรงนี้เนี่ย เทาเตา ใช่วะไม่ใช่ผู้เทาเตา นี่มันได้เวลาตื่นแล้วพอมด บลาบลาบลา speed magic โอ้เขาให้พลังเราครับผม What is this นี่ เราจะเจอเจอกับปีศาจครับผม เป็นปีศาจที่เหี้ยมาก อ๋อมันก็จะเหมือนกันในฝันเมื่อกี้ไงครับผม นี่ฮะ เออบอลจริงๆเออ ตายครับผม ตายเบย ปล่อยพลัง ขึ้นเต่าใส่ตายเลยครับผม Wake up ตื่น ตื่น Come on Thank good Thanks good โอ้ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ครับผม โอเคครับได้เวลาผจญภัยแล้วครับผม เมื่อกี้เป็นประตูเกิดครับผมเวลาเราตายเราก็สามารถ ไปเกิดตรงจุดๆนั้นได้ครับผม ทำอะไรต่อวะ นี้เป็นไอ้แดงๆนี่คือหัวใจนะผม ดูแมสฟรีสอะไร ให้เรากลับไปทางเดิมเหรอได้ มา อือ อืออ่ะ ฝันเลยเนี่ยนี่ก็คือตังนะผมขาวๆนี่คือตังนะผม เอาไว้ ซื้อไอเทมได้ครับผม แต่เกมนี้คงไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ไอเทมหรอกเนาะ เออ ตัดพุ่มไม้เนี่ยครับผมก็จะได้นะครับ เราเข้าไปบ้านหลังนี้ครับ นี่ครับผม จะได้ตังค์เยอะแยะเลยครับผมเมื่อกี้ครับผม อึชอึช ฮะเชี่ย เออเกมนี้มีคำหยาบด้วยเนี่ย ยังไม่เปิดครับผม <coughs> เอ ถ้าจำไม่ผิดมันต้อง วิ่ง เออ เราฟันไปเรื่อยครับเวลาเราฟันแล้วเราฆ่า monster ได้มันจะมีบอกเราจะมี คล้ายๆกับเป็นอ่าหลอดบอกเลเวลครับผม เออ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยแมงแมงพลังคลื่นเต่า สถานฟ้า โอ้ย ไอสีน้ำเงินน้ำเงินนี่ก็คือเป็นหลอดเอาไว้สำหรับเติมไอ้นี่นะผม อ่า เวทมนต์ครับผม ไอแดงแดงไอเพชรสีแดงเมื่อกี้นี่คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ้ยสีแดงเลือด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  เป็นแบบได้ตังค์เยอะๆครับเป็นโบนัสคล้ายๆกับเก็บเหรียญถ้าเกิดเป็นในคุกกี้รันก็คงเก็บเหรียญอันยักษ์ได้ครับผม เก็บเหรียญยักษ์ได้อะ ฉันกลับมาที่นี่ทำไม มันเป็นฝันร้าย นายผู้เล่นนายพาฉันกลับมาที่นี่ทำไม ไม่มีอะไร หรือว่าต้องกลับไปบ้านท่านผู้เฒ่า อึ้ง อึ้ง เกมนี้มันออกแบบมาคล้าย เหมือนของเกม Nintendo แต่ไม่ใช่นะผม คล้ายๆของเกม Nintendo อ่ะแต่ไม่ใช่ เออว้าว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  เออ เออ เออเออ เชี่ย ว่าแล้ว ขึ้นเออเออฟันมั่วหมดเอาตังค์ครับผม การฟันพุ่งไม้หนึ่งครั้ง <laughs> ทำให้ได้ตังค์ไปซื้อของเออเออ กลับ เราต้องกลับไปตรงนี้ ใช่วะ เปิดยังวะ กูจะได้เดินทางต่อ ยังไม่เปิด เกมนี้ภาพจะว่าภาพสวยก็สวยดีนะผม ชัวโอ้ ไม่เอาอะ ลองเข้าบ้านหลังนี้ก่อนนี้ ดูเหมือนจะใช่นะผม อ่ะ เราเข้าบ้าน Ender Home เออผมปล่อยพลังได้แล้ว ผมเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้ว เออ ทำลายข้าวของคืองานของเราครับผม <coughs> ต้องขออภัยที่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปหน่อยนะผม แล้วนี่ทำไมกูอัดตั้งนานทำไมกูเพิ่งมาพูดเนี่ย เอ้ย ทำไมไม่เปิดอีกอะ อ๋อ เปิดแล้ว โอเค เออ เออ ช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปก็เพราะว่า ติดเรียนครับผม ติดเรียนนะผมเลยไม่ค่อยได้มาทำ คลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เรื่องเรียนต้องมาก่อนครับผม เดี๋ยวโตไปทำคลิปเมื่อไหร่ อุ๊ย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  เออ คุณผู้ชมครับ พุ่มไม้แบบเมื่อกี้ครับ คือภัยอันตรายอย่างใหญ่หลวง อ๋อแม่ง โผล่มาได้ มันจะมีพุ่มไม้ปีศาจครับผม พุ่มไม้ปีศาจกับพุ่มไม้ปกติ คุณผู้ชมดูได้ก็ตรงเนี้ย พุ่มไม้ปีศาจมันจะแบบใหญ่กว่าพุ่มไม้ปกติหน่อยนึง เออ อ้าว เลือกอัพครับผม อันนี้สามารถเลือกได้ว่าจะอัพเลือด อัพโจมตี หรือว่าอัพ เวทมนต์ ซึ่งผมขอ เวทมนต์ เอ้ย เอาโจมตีดีกว่า โอเคครับผม เนี่ย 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 มันจะใหญ่กว่าอันอื่นครับผม เออ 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 มันก็เป็นเกมคลายเครียดได้อยู่นะ เล่นไปตามเนื้อเรื่องมันนะครับผม เชี่ย อุ้ย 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 เนี่ย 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 เชี่ย เชี่ย เนี่ย เชี่ย เนี่ยแหละ เชี่ย เออ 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 เออ
เออ มาหลบอะไรตรงนี้อ่ะ ฮะ
เปล่า อัดคลิปอยู่ คือสู่ความว่างไกลโพ้นไม่ถึง เออ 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 โอ้ยใครเปิดประตูบ้านมันอย่างเงี้ยครับ เออ อืม เนี่ย ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ต้องระวังครับผม เออ อือโอ้ยลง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  เราสามารถจับไอเทมแล้วก็มาอ๋อนี่นี่เออ พลังคลื่นเตา สถานฟ้าเออ นี่ครับผม <coughs> ใครที่ดูไททันจะรู้ดีครับผม นี่คือเอเลนครับผม เอาก้อนหินไปอุดประตู เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องไททันด้วยครับผม โอ้ยโอ้ยผมไม่เห็น เดินต่อไปเลยครับ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวค่อยแป๊บนึง เอาแยะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เชี่ยเอ้ยเอ้ย จากเลเวลสองครับผม แมงมุมเอ้ย อ่า level up ครับผม อ่าอันนี้บ้านใครก็ไม่รู้ครับผมเข้ามาปล้นหน่อยบลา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 อ่า ได้กุญแจมาครับผม โอเคได้กุญแจมาแล้ว <coughs> ฟันไปมั่วครับผม เออ เออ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  เฮ้ยโอ้โอ้โอ้กระเด็นกระเด็นฟอลโลด้ากูเหรอฟอลโลด้า เออ เอาล่วง อ่า เปิดประตูดิ เออ เออ ค้างคาว ค้างคาว ตบมันกระยุงเลยกู <laughs> ตบค้างคาวเนี่ย เออ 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 โอ้ย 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 เมื่อกี้โดนค้างคาวตีร้องเชี่ย อุ้ย บอสครับผม เออ โอ้ย เลเวลสาม เออ ปล่อยพลังขึ้นเต่า เออ โอ้ย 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 เออ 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 ปล่อยพลังขึ้นเต่า เออ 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 เอ้า มีตัวเล็กๆด้วยวะ ไม่ครับ ไททันอีกแล้ว โอ้ หลอด หลอดหัวใจมันเตือนครับผม ว่าเนี่ยเลือดใกล้หมดแล้ว เอ้ย ไม่ถึง เออ ตาย อื้อหือ ต้องเริ่มใหม่แล้วครับผม งั้นขออนุญาตตัดไปแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม ได้ไหทองคำมาแล้วครับผม โอเคครับผม ไม่ต้องถามว่าทำไมเลือดเหลือหนึ่ง สู้กับค้างคาวครับผม อืม เอาไหทองคำไปให้ชายคนเมื่อกี้ครับผม ก็จะจบ อืม โอเค อ่ะ ได้แล้ว น้ำจับเลี่ยง อ่ะ ยูฟอร์ฮีโร่อะไรไม่รู้ ไปละ กูไม่สนละ อ่าครับผม เออ สักหน่อยกัน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องโปรดติดตามชมนะครับผม สำหรับใครที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม มีโอกาสผมก็ จะมาทำคลิปอย่างนี้นะผม เพราะว่าช่วงนี้ติดเรียนนะครับผม ช่วงนี้ติดเรียนเลยไม่ค่อยได้ทำคลิป โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน